รุ่นมานี่หมดเลย
นี่สวมเบอร์หนึ่งนะครับนี่
สวมเบอร์หนึ่งเลยนะครับจะเป็น
สวมเบอร์หนึ่ง
รองทรงต่ำเนาะ
รองทรงต่ำแล้วก็เอาหวีนี่แตะด้านข้างนี่ขึ้นไปนิดนึงให้
ครับ
เอาเบอร์หนึ่งนี่ไถไปเหนือริมใบหูนิดเดียวนี่เห็นไหมครับ
ครับ
ไถไปเหนือริมใบหูนิดนึงแล้วก็หลังใบหูนี่ให้เบอร์หนึ่งไถเซนเดียวพอ
ครับ
นี่ไถแบบนี้ไถขึ้นไปเซนเดียวพอ
ครับ
ด้านหลังใบหูก็เหมือนกันแตะหูไว้แล้วก็เอาหวีดันขึ้นแล้วก็ไถด้านในไปหนึ่งเซน
ครับ
หนึ่งเซนแล้วก็2 เซนไล่ลงไปอย่างนี้นี่ดูนะครับนี่
ครับ
ไล่1 เซน1 เซน1 เซนด้านหลังนี่ก็1 เซนเห็นไหมครับ2 เซน
อ๋อครับ
ไล่ไปอย่างนี้ดูนะฮะไล่ไปไล่ไปจนรอบเลยนี่มาดู
ไล่ให้รอบเลยนะ
ไล่ให้รอบหัวเลยครับนี่
ไล่ไปเลี้ยงควายหรือเปล่า
ไล่ไปใช่ไม่ใช่เลี้ยงควายไล่
ไล่ไปเลี้ยงควาย
เดินอ้อมไป
เนี่ยเด็กเลี้ยงควายนะครับ
ครับนี่ เอาเบอร์หนึ่งนะ
เบอร์หนึ่งนะครับ
เล็มไปแล้วแตะนี่ไว้เบอร์หนึ่งมาด้านนี้ก็เหมือนกัน
เบอร์หนึ่งแล้วแตะแตะเงี้ยนะเอาดูชัดๆนะครับ
แตะมาอย่างนี้ดูให้ชัดเลยดูให้ชัด
ให้ดูชัดๆใกล้
เป็นรองทรงต่ำนี่คือเบอร์หนึ่งไถขึ้นไป
ๆนะครับ
ประมาณ2 เส้นเอา1 เส้น2 เส้นนี่แหละแต่ว่าให้เป็นเบอร์หนึ่งนะ นี่ด้านหลังใบหูนี่เส้นหนึ่งตรงนี้ให้ขึ้นมาเส้นหนึ่งนี่ตรงนี้
ใส่เบอร์หนึ่งนะครับต้องใส่เบอร์หนึ่งไม่ใส่เบอร์หนึ่งไม่ได้เลยนะครับจะขาว
ใส่เบอร์หนึ่งครับ เล็มเป็นรองทรงไม่รองทรงต่ำไม่ได้ถ้าไม่ใส่เบอร์หนึ่ง
ครับ
นี่พอเสร็จแล้วเราก็เอาหวีสร้างแบบมาถอดฟันออก
ถอดฟันออกนะครับครับโอเค
ดูนะครับวิธี
ทำไงต่อครับทีนี้
ก็เอาหวีนี่เฉียง45 องศาแล้วหงายฟันหวีออกมา
ครับ
เอาฐานเดิมที่เราขึ้นไว้คือเบอร์หนึ่งนั่นแหละ
ครับ
แล้วหงายฟันออกมา
มันเหงา
หงายฟันออกมา
เช้ายังไม่นอนรอเธอมาอ้อนนี่นอน
นี่เห็นไหมครับ
เขาเป็นเด็กเลี้ยงควายยุคใหม่นะครับนี่ครับวัยรุ่น
นี่ หลังใบหูนี่พอเราขึ้นเบอร์หนึ่งไว้1 เซนใช่ไหมเราเอาหวีไปทาบแล้วเราก็หงายฟันออกมา
ครับ
หงายฟันออกมาแตะหูไว้อย่างนี้ ปัตเตอร์เลียนไถไป นี่เห็นไหมครับ
ว่าเราต้องเดินต่อไป
นี่
รู้ดีสักวัน
เป็นรองทรงต่ำแน่นอน
มีจุดตรงไหนครับสำคัญที่สุดของรองทรงต่ำอาจารย์อ้อน
จุดรองทรงต่ำนี่คือด้าน
จุดที่ยากหรือจุดที่เป็นรองทรงต่ำจริงๆเลยคือจุดไหน
คือจุดที่เป็นขอบเวลาเราตัดแล้วไม่ให้เป็นขอบแต่ก็ให้มันอยู่ในระดับต่ำนี่คือจุดสำคัญที่สุด
จุดสำคัญนะ
ยังไม่นอน
รอเธอมาอ้อน
รอเธอมาก่อนแล้วเธอจะนอนไม่หลับ
มีคนนอน วางคืนมันเหงาเช้ายังไม่นอนรอเธอมาอ้อน
นี่ครับดูจุดสำคัญฝั่งนี้อีกครับนี่ เอาหวีนี่เฉียงกับฐานที่เราขึ้นไว้ต่ำๆครับแล้วก็ปาดข้างบนนี่นิดนึงไม่ให้เป็นขอบนี่จุดสำคัญมันคือขอบเนี่ย
ครับ ครับ แล้วข้างบนนี้ต้องเอาออกไหมครับนี่
ขอบตรงนี้ ไม่
ไม่ต้องยุ่งเขาเลยใช่ไหม
เขาให้ตัดขนาดนี้ แต่เขาบอกว่าเป็นรองทรงต่ำ
ครับแต่ข้างบนต้องเก็บไว้นะครับ
ครับ นี่ ที่เราขึ้นไว้เส้นหนึ่งนี่ตรงนี้มันจะมีฐานให้เราตัดตรงนี้
อืม ครับ
เอาหวีเข้าไปปาดแล้วมันจะเทียบเท่าได้เลยเห็นไหมครับ
ครับ
นั่นเห็นไหมครับ นั่น ครับเอาเดี๋ยวสรุปให้ตอนเสร็จนะครับ
จากทรง
จากทรงดูฮี
ลี่ซองดูฮี
ลีซองฮี
ลี่ซองฮี
มาเป็นรองทรงต่ำ
ก็จะตัดตรงนี้ออกเนาะ
มาตัดอยู่แค่นี้แหละครับเนี่ยรองทรงต่ำนี่คือติ่งหูเนี่ยเราสังเกตจากนี้นะ
ตัดตรงนี้ ครับ ครับ
พอเราสังเกตจากนี้เราก็เอาหวีเข้าไปเสยขึ้น
ครับ
เข้าไปเสยขึ้นเบาๆแต่ไม่ใช่สูงนะ ว่ามาตรฐานคืออย่างนี้ ดูนะครับ ความสำคัญมันอยู่ตรงนี้
เพลงนี้พอ อาจารย์อ้อนฟังเพลงนี้แล้วคึกคักเลยใช่ไหม
ครับ ฟังคึกคักครับพอตัดผมลองทรงสบายตัดลงแล้วสบายหัวดี
ครับ ครับ แล้วเวลานั้นมันจะเส้นยึดเส้นสั่นเส้นอะไรไหมคนบ้าจี้มันก็ยึกยึกยักยึกยักยึกยัก
มีคนบ้าจี้มันก็ยึกยักยึกยักไปทั่วเลยครับ
เอ้า
รีบติดติดรีบติดติดรีบติดติด
เย้
อัพ
ขอบคุณดนตรีท่านดีเจหมานครับนี่สุดยอดมากครับ
อัพ <laughs>
แอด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 
ฝีมือดีฝีมือดี เห็นไหมครับ นี่ครับรองทรงต่ำทีนี้มาดูด้านข้างครับ
ด้านข้างนะครับดูด้านข้าง
ด้านข้างอย่างนี้เราจุดรองทรงต่ำนี่ระวังแค่ขอบแล้วก็ตรงนี้ให้อยู่เหมือนเดิมแต่ไม่ให้สูงนะครับ
ครับ ครับ
อย่างนี้ แต่งขอบอย่างเดียว
ตื่นเต้นมากนะครับดนตรีตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าถ้าเกินไม่ได้นะครับ
แล้วก็ ครับ เกินไม่ได้
ถ้าเกินเป็นทรงอื่นทันทีเลยใช่ไหม
เกินเป็นทรงอื่นถ้ามัน
เป็นรองทรงกลางเลย
ถ้าเกินไปก็เปิดในหัวเห็ด
อ๋อครับ
ไปไม่ได้ไปไม่เป็น
ไปไม่ได้ กลายเป็นทรงอื่นก็ต้องเปิดทรงอื่นไปนะ
กลายเป็นทรงอื่น ครับอันนี้คือรองทรงต่ำ
ครับ
นี่ครับ ตรงข้างหูนี่สำคัญนะครับนี่ดูนะ
ครับ
ระยะห่างจากนี้มานี้เบอร์หนึ่งไถไว้เซนหนึ่งนะ
ครับ
เราก็ต้องเอาตรงนี้เป็นฐานไว้
ครับ
โดยเฉียงหวีแล้วหงายฟันหวี30 องศานั่นแหละ
ครับ
เทคนิคมีแค่นั้นเองจับหวีก็อย่างนี้แหละครับนี่
อันนี้โรงเรียนเทคนิคใช่ไหมครับ
โรงเรียนเทคนิค
ไม่เรียนอยู่โรงเรียนเทคนิคใช่ไหมครับน้องนี่
กำลังจะเข้าไป
กำลังจะเข้าเทคนิคนะ
ครับ แล้วก็กึบอย่างนี้นะตรงนี้นะกึบอย่างนี้นะเป็นรองทรงต่ำนะนี่นะ
ครับ
ปึ๊บนี่เห็นไหมครับ นี่สรุปว่าหาที่ติไม่ได้แล้วเพราะด้านบนเราไม่ต้องตัด
ด้านบนเราไม่ต้องไปยุ่งเลยนะ
ครับเสร็จแล้วครับรองทรง
ตอนนี้ตัด
ครับ
ก็
ตัดเสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นการ
ผมเป็นการ
กั
ใช้มีดโกน
นขอบนะครับ
กันขอบนี่ผมใช้มีดโกน
กันขอบ
Gillette ลอนดอนบริดจากอเมริกา
บลิด กล่องสีส้ม
กล่องสีส้ม
จำง่ายๆเลยคือกล่องสีส้ม ยิเลตก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับ
ราคา สุดยอดอยู่แล้วราคาเป็นกันเอง
สุดยอดอยู่แล้วเป็นมีดที่ดีมากเลยเพราะใช้วัสดุอย่างดีเคลือบมาอย่างดีเลยนะครับแล้วราคากล่องนี้ไม่แพงนะครับผม
ครับ ราคากล่องหนึ่งก็100 ใบ
100 ใบไม่แพง
ราคา130 ถึง 150 บาท
โอ้โหไม่แพงครับจับต้องได้ครับใกล้เคียงกับที่ไม่มีแบรนด์นะครับแล้วของเรานี่
ไม่แพงครับไม่แพงครับไม่แพงครับ ครับ
โกนกันไม่มีสะดุดเลยนะอาจารย์
นี่ดูนะครับ ไม่มีเลยครับดูนะครับ
ไม่มีสะดุดเลย
ดูวิธีกันนะครับเนี่ยก็เราก็ดึงหนังนี่ขึ้นแล้วก็
ครับ ครับ
ลากโค้งมาตามจรอย่างนี้นี่
ครับ
สมมุติว่าจรจะให้จรยาวเราก็ดึงจรมาอย่างนี้นี่
โอ้คมมากเลยครับ คมมาก ครับ
ดึงมาตรงนี้ก็เหมือนกันจะให้จรยาวอย่างนี้เราก็ดึงจรมา
ครับ เราต้องให้ตึงนะต้องให้ตึงนะครับ
ดึงมา ครับต้องให้มือแตะหนังให้ตึงแล้วตรงข้างหูนี่ก็เอามือดึงหูแล้วก็เอานิ้วมือเขี่ยอย่างนี้ดูนะฮะเนี่ย
ต้องให้ตึง ครับ
ไม่ให้มีเลือดแล้วก็ไม่ให้มีบาดแผลแล้วก็ให้ขนขาด
ครับ
นี่นะครับวิธีของเขาทางด้านนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
ตรงนี้นะครับเนี่ย
ครับ
ดึงยาวมาเลยปื๊ด ปื๊ดดูนะครับปื๊ด แล้วก็โคนขนอ่อนอย่างนี้นี่ เห็นไหมครับ ดูด้านหลังนะครับ รูปตัวยู
ครับ
ดึงยาวๆปื๊ด ดูนะฮะ ขนอ่อนนี่จะขาดหมดเลยเห็นไหมครับ ดูขนที่ออกตามคอนี่ครับนี่ดูครับนี่
ครับ
ดูขนนี่ครับนี่ความคมนี่คนที่โดนนั่งกันไม่มีความรู้สึกนะครับ
โอ้
เรามาดูฝั่งนี้ก็เหมือนกันนี่ดูนะฮะ
สุดยอดครับ อันนี้มีโกนดีจริงๆนะครับดีจริงๆนะครับ
ดีจริงๆดูขน นี่เห็นไหมเห็นไหมครับขนออกมาเนี่ยเห็นไหมครับ
ครับมีโกนดีจริง
คือคมนี่ความคมนี่ดูขนเล็กๆนี่ครับนี่ เห็นไหมครับ
ครับ
ออกมาเป็นกระจุกกระจุกเลย
ครับ
แล้วก็ฝั่งนี้เหมือนกันดูนะครับดันมือขึ้นไปกันเป็นรูปตัวเอสเนี่ย เอาจอนยาวๆลงมาเลยนี่ปื๊ดดึงยาวๆมาเลยนี่เห็นไหมครับ
โอเคเลยครับนี่ครับ
ปึ๊บ
ตอนยาวแล้วสับตรงนี้
ครับฝั่งนี้มาอีกกึก
สับด้านนี้ ครับ
กึกแล้วก็ลากยาวมา
ก่อน
ด้านหน้านี่เราเขาบอกว่าเอาเสมอคิ้วนะครับดูนะครับ
ครับด้านหน้านะครับ
เฉพาะด้านหน้าเนี่ยเราเกือบเสมอคิ้วใช้กรรไกรเลยครับ
ใช้กรรไกรเลยนะ ไล่กรรไกรถ้าใช้แบตเตอเลี่ยนล่ะ
ถ้าเราใช้ ไม่เท่ากันผมเขาหยิกขอด
ไม่เท่า อ๋อถ้าผมแบบนี้จะต้องใช้กรรไกรเนาะ
ครับผมเขาหยิกขอดดูนะครับนี่ตัดเสร็จแล้วครับลองทรงต่ำเนี่ย
ครับ โอ้โหลองทรงต่ำเลยนะ
เพราะว่าตอนแรกมันไม่
ทรงอลังการเดี๋ยวจะต้อง
ทรงอลังการครับ
อลังการมากเลยครับงดงามมากเลยครับ
ครับลองทรงต่ำ
เป็นช่อขึ้นมาเลยนะครับผมเนี่ย
ครับนี่เห็นไหมครับ ทีนี้เสร็จแล้วครับดูนะครับสวัสดีครับตอนนี้ดูว่าผมเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ
โอ้โหสุดยอดมาก ผมเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ
ลองทรงต่ำนี่จะเป็นอย่างนี้เลยครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงานและขอบคุณมากครับนายแบบจากบ้านขามใต้นะครับ
ครับสวัสดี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 ครับ